Ford Ranger สองจุดสอง XLT เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้เกียร์ออโต้สภาพสวยมากๆ มือแรกไมล์แท้วิ่งแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวย เป็นตัวไฮไลเดอร์ยกสูงนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ สวยมากๆ ได้เกียร์ออโต้ หก speed อีกต่างหาก ขับง่ายสุดๆเลยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี เลขไมล์แท้ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีค่ะ ก่อนส่งมอบรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะคะ กระบะหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ แถมช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก สอง ปีค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ นี่มี inspection ด้วยนะคะ รถคันนี้ประวัติเกรด A การันตีในคุณภาพเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ